สวัสดีครับเราจะมาแกะขนุนนะครับเอาไว้ใส่บาตร เอาไว้ขายเอาไว้กินนะครับผมกับยายคำภูกันนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักวันนี้เราจะมาปอกขนุนกับ คุณยายคำภูนะครับคือลูกใหญ่มากนะครับใหญ่เท่ายายคำภูเลย เราก็ ปาดตรงจุกมันออกก่อนนะครับผม ออกแล้วทำไงต่อไปนะครับ นี่
ใหญ่ใหญ่
ลูกใหญ่ใหญ่คุณยายบอกลูกใหญ่ใหญ่
อืม
มีดมันน้อยกว่าขนุนไปหรือเปล่า <laughs> มีดมันน้อยกว่าขนุนเนาะ
<laughs> เอาทำนี่แหละ
จริงๆเพราะว่าเราไม่คิดว่าขนุนที่บ้านเราจะลูกใหญ่ขนาดนี้นะ
น้อยกว่าอยู่
น้อยกว่าอยู่
ต้องเอามีดหัวถางให้
คมไหมคุณแม่
คมสิ
คมเนาะแต่ดูแล้ว
แม่รับไว้หมดนะ
ดู แม่รับไว้หมดโอเค แม่เป็นคนที่รับมีดคมมากเลยครับ เวลาเราทำอยู่ทำกินเนาะ เราจะแกะใส่ถาดเนาะ พรุ่งนี้เราก็จะได้ใส่บาตรด้วยได้กินได้ขายด้วยนะครับ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน ผ่าครึ่ง เราต้องใช้ถุงพลาสติกไหมแม่ ในการซับยาง เห็นดูในคลิป
อืม
เขาใช้ถุงพลาสติกไหม
เออใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมปกติแม่ใช้ไหม ไม่ใช้โอเคงานทำต่อไปของเรา ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถุงพลาสติกใช่ไหมครับโอเคครับ
ใส่ก็ได้ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
เออ นี่วิธีผ่าของแม่ไม่ต้องมาปอกเปลือกมันหรอก
ไม่ต้องมาปอกเปลือกอ๋อ บางเห็นบางคนเขาปอกเปลือกเนาะนี่
โอ้ยซ่าเสียเวลา
ช้าเสียเวลาด้วยนะครับนี่ผ่าครึ่งเลยนะครับตัดจุกออกแล้วผ่าครึ่งเลย อืมอืมวิ
สวยสวยคือคนทำ
สวยคือสวยคือคนทำเลยใช่ไหมครับ
อืม
ผ่าครึ่งเลยนะครับ
นั่นแน่เห็นไหมมาปอก
ไม่ต้องไปปอกเปลือกเนี่ย ผ่าครึ่งเลยนะครับนี่สวยมาก แล้วก็กรีดเอาตรงแกนมันออกใช่ไหมครับ
จ้ะ แม่จะทำให้ดู
แม่บอกแม่จะทำให้ดูนะผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งลูกเลย ไม่ต้องไปปอกเปลือกให้เสียเวลานะครับ แล้วก็เอาตรงแกนมันออกนะ
อืม
อืมอ๋อผ่าอีกเป็นผ่าสี่ใช่ไหมครับ อ๋อ
จ้า
ผ่าสี่
แม่จะทำให้ดู
ตอนนี้กำลังหวานกรอบเลยนะเนี่ย ดูท่าทาง
อืม
ชิม ชิมนะครับ หวานกรอบ เนี่ยถ้าปล่อยให้งอมกว่านี้ก็คือมันจะแบบเป็นขนุนงอม แต่กินแบบตอนนี้กินกรอบกรอบกรอบเลยนะ
ตัดไปเสียบาย
อืม หวานกรอบ อร่อย ครับ ผ่าสองแล้วก็จะผ่าเป็นสี่ส่วนนะครับ แกะแกนกลางมันออก ก็จะสวยแบบนี้นะครับ พอแกะแกนกลางออก ยายคำภูคนเก่ง ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ Channel กับยายชมพูด้วยนะครับ ยายคำภู เดี๋ยวอีกนิดนึง แกนมันที่เป็นแบบนี้นะครับ ซีกนี้ก็ผ่าสองแล้ว เดี๋ยวซีกนี้ก็จะผ่าสองก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับ ครับ เหลือซีกหนึ่งเราก็จะมาผ่าสอง ผ่าครึ่งนะครับ ลูกหนึ่งผ่าเป็นสี่ อืม ได้ยินเสียงฝนตกไหมครับทุกคน ผ่าครึ่งแล้วก็จะกรีดเอาแกนตรงนี้ออกนะครับ โอเค ผมก็จะตัด คลิปไป อืม แล้วก็ปาดตรงแกนมันนะครับออก อืม นี่ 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 แกะขนุน มืออาชีพนะครับ ยายคำภู แกะแบบมืออาชีพ แกะขาย เหลือซีกสุดท้ายแล้ว ก็ทำเหมือนกันแต่ผมจะตัดไปตอนแกะใส่ถาดเนาะ พรุ่งนี้เราก็จะเอาไว้ใส่บาตรตอนเช้าด้วยนะครับ เส้นๆแบบนี้กินได้นะครับทุกคนเอาไปผัดอร่อยนะครับ ผัดน้ำมันหอยผัดใส่ไข่ก็ได้นะเนี่ยที่เป็นเส้นๆ แล้ว ใช้ได้กินได้นะครับ อร่อยด้วย
ผัดได้กินได้เนี่ย อร่อย ไม่ต้องไปทิ้ง
แกะเอาเม็ดออกนะครับ แกะเอาเม็ดออก เม็ดลีบนะ
ไม่
<laughs>
ไม่ค่อยมีมีแต่เนื้อ
เออมีแต่เนื้อขนุนหนังแม่บอกว่าเป็นขนุนหนัง
ขนุนหนัง
ปลูกขนุนไว้นะครับผม ได้กินได้ใส่บาตรนะครับทำบุญใส่บาตรได้ขายสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ โชคดีเป็นของทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ